โหลสวัสดีครับ สวัสดีบนต้นผึ้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บน ต้นงิ้ว7รังนะครับผม 1 2 3นั้นรังใหญ่ มี2รังแล้วก็ 4ข้างบน 5 6แล้วก็ ข้างล่างนี้7ก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ก็ เป็น ครั้งที่2ที่ผมขึ้นต้น7รังคนเดียวนะครับผม พอดีวันนี้จะไปตีอีกต้นหนึ่ง2รัง ก็มีเจ้าเดิมอะไรครับ ที่จะมาลักผึ้งนะไปตัดหน้านะครับผม พอดีลุงที่มาบอกผมแกก็ลืมหมายไว้ด้วยนะครับผมอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับไม่มีเครื่องหมายนะครับผม แต่เป็นเจ้าเดียวกันที่มาตีตะปู5ขึ้นต้นนี้ไว้ ผมก็ลิดลงไปครึ่งต้นนะครับ ตีคาไว้นะ ก็โอเค อันนี้ก็หัวน้ำ10บวกนะครับผม เนี่ยนะ ถ้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม ยาว เป็นเมตรเลยนะครับผม เดี๋ยวขอจัดการเลยนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวนะครับผม อาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะดึกแล้วนะครับผมขึ้นมาเมื่อสัก3 ทุ่มนี้ ก็เป็นการเก็บเกี่ยว น้ำผึ้งหลวงเกสรดอกงิ้วนะครับ ต้นงิ้วนะครับ ก็ ชุดสุดท้ายนะครับผมของ วันนี้ก็วันที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับ ถึงเที่ยงคืนก็น่าจะ วันที่1 มีนาพอดีนะครับผมที่ผมเก็บนะครับผม โอเคครับผมขอทำการ ลมควันกวาดแม่ผึ้งก่อนนะครับผมหลายลังนะครับ โอเคครับกวาดแล้วนะครับผมโหเมตรกว่า ลังเป็นวาเลยครับหัวน้ำ10บวกทั้งคู่เลยนะครับนี่ บัลเลอร์เลยครับวันนี้นางฟ้าเลยนะครับผม สุดยอด นู่นไอ้ลังเล็กอยู่นู่น แล้วก็มีข้างบน เห็นไหมเอ่ย ข้างบนอีก2ข้างล่างอีก2นะครับโอเคผมขอถ่ายให้ชม แต่รังใหญ่นะครับผึ้งหลวงบนต้นงิ้วนี่นะครับงิ้วดอกแดง นะเดี๋ยวตัด2รังใหญ่นี่ก่อนเลยนะครับผม นะฮะต้น7รังครับผม ขึ้นคนเดียวครับวันนี้ น่าจะหนักหนักเลยแหละ หนักตึกอ่ะหาบอ่ะ <laughs> นะครับผมเพราะเป็น10บวกทั้งนั้นเลยโอเคครับผม แค่นี้ก่อนนะครับอาจจะถ่ายให้ชมพอประมาณนะครับผมเพราะว่าผมมาคนเดียวนะครับเดี๋ยวขอตัด2รังใหญ่นี้ก่อนเลยนะครับผม โอเคครับ